สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้องผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง เป็นพระในยุคปลายนะครับปกพิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัย องค์นี้พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงไว้นานแล้วนะครับ หลายเดือนแล้ว เพิ่งเข้าไปอ่านเจอคอมเมนต์ของเพื่อนสมาชิกก็เลยนำมานะครับนำมาลงลัดคิวลง พูดอีกครั้งหนึ่ง อองค์นี้ ที่เพื่อนสมาชิกเห็นจุดดำๆตรงนี้เนื่องจากว่าเป็น เป็นก้อนมวลสารก้อนใหญ่นะท่านหลุดออกไปนะเพื่อนสมาชิกตรงนี้หลุดออกไป อันที่จริงองค์นี้ท่านลงลักดำไว้นะ ลงลักดำไว้แล้วก็มี ลงทองคำปิดลักดำอีกทีหนึ่งแต่เนื่องจากว่าท่านหลุดออกไป หลุดออกไปเยอะนะ เราเลยเห็น เนื้อมวลสารหลุดออกไปด้วยนะ พ่อมหาเคยเล่าไว้บ้างแล้วนะครับมวลสาร ของพระสมเด็จวัดระฆัง นะ ส่วนมาก ถ้าองค์ไหนที่สร้างจาก เรียกว่าเนื้อผงใบลานหรือว่า เนื้อผงเกสรเนี่ย นะมวลสารต่างๆเนี่ยจะหลุดได้ง่ายท่านก็จะลง ลงลักดำ ปิดไว้นะ ลงลักดำปิดไว้เพื่อไม่ให้ มวลสาร หลุดออกไป นะ แต่ ถ้าหากว่าลักดำได้หลุดแตกออกไปหรือถูกล้างออกไปเนี่ยมวลสารบาง แห่ง มวลสารบางจุดก็จะหลุดออกไปด้วยนะครับนี่อย่าง องค์นี้นะเพื่อนสมาชิก เราก็จะเห็นใช่ไหมครับนี่ หลุดออกไป นะ ดังนั้น หลายท่านนี่ถ้าหากว่าใจไม่แข็งพอก็ไม่ได้ล้างนะ หรือว่ามีหลายองค์อยากจะล้างเพื่อที่จะศึกษาเนื้อมวลสาร ก็มีบ้างนะ พ่อใหญ่มหาก็แนะนำไปเยอะนะ พ่อใหญ่มหานี่มีหลายองค์นะ หลายองค์พระสมเด็จหลายองค์อ่ะ เกินสิบอ่ะจึงกล้าล้างจึงกล้าหักจึงกล้าเจาะจึงกล้าเอามาพิสูจน์ ลงในคลิปที่เพื่อนสมาชิกเข้าไปเจอนั่นแหละนะ ถ้าหากว่าเรามีพระสมเด็จองค์สององค์นี่ ถ้าหากว่าเราลังเลสงสัยนี่เราก็อย่าเพิ่งไปล้างนะ ให้ให้เราเก็บไว้ก่อนศึกษาข้อมูล นะ หา องค์ความรู้ให้ให้ได้เยอะๆแล้วเราก็จะสิ้นสงสัยโดยที่ไม่ไปต้องล้าง แต่พ่อใหญ่มหานี่คือ มีมีเยอะแล้วก็เอาองค์ที่เราสงสัยอ่ะสุดมาล้างมาเจาะมาหักมาพิสูจน์เพื่อที่จะเป็นองค์ครูองค์อาจารย์ใหญ่ต่อไปนะนี่คือที่มาตรงที่เพื่อนสมาชิกเห็นตรงนี้นะ นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกล้องขยายใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่ง นะ องค์นี้เนื้อนี่ ขาวเรียกว่าเป็นขาวนมข้นเลยนะเพื่อนสมาชิก เนี่ยเราก็จะเห็น เส้นบังคับพิมพ์เนี่ยยิงตรงขึ้นไปเลยนะองค์เนี้ย ถ้าพวกเล่นพิมพ์ ก็จะบอกว่าถูกพิมพ์นะเนี่ยยิงตรงขึ้นไป ถูกพิมพ์ แต่ถ้าหากพวก เล่นมวลสารก็จะบอกว่ามวลสารเนี่ย ไม่ค่อยหลุดได้ง่ายนะถ้ามวลสารหลุดได้ง่ายก็จะ เป็นที่น่าสงสัยเขาว่าอย่างนั้นคือสรุปสายพาณิชย์นี่ <laughs> ถ้าถูกพิมพ์ ก็จะบอกว่ามวลสารไม่ครบแต่ถ้ามวลสารครบก็จะบอกว่าผิดพิมพ์นะ คือเขาไม่มีทางที่จะ มาซื้อพระจากพวกเราชาวบ้านธรรมดาองค์ละล้านนะเพื่อนสมาชิก ที่เห็นออกสื่อกันเนี่ยซื้อสามล้าน ซื้อสิบล้าน มาขายได้มาให้ดูได้อย่างเงี้ย คือออกสื่อทำคอนเทนต์ เรียกว่ากลยุทธ์ในการนำเสนอนะเพื่อนสมาชิก หลายท่านเริ่มหูตาสว่างแล้วนะ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้เรามีข้อมูลแบบนี้เวลาเราศึกษาพระสมเด็จเราก็ศึกษาด้วยใจ โยนิโสมนสิการนะ พิจารณา วิเคราะห์แยกแยะนะ ให้ได้ นะครับ อันนี้คือด้านหน้าพอมาดูด้าน ด้าน ข้างเห็นไหมด้านข้างนี่ เราก็จะเห็น รูปแบบรูปทรงเห็นไหมครับ มีรอยผุมีรอยสึกมีรอยกร่อนไปบ้าง เล็กน้อยนะ แล้วก็มาดู ด้านหลังนี่ เราก็จะเห็นรอยปูไต่ใช่ไหมครับนี่รอยปูไต่ เราก็จะเห็นลักดำ เป็นจุดๆเป็นช่วงๆมีรอยปริแยกนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิก ดูรอยปริแยกของพระสมเด็จนะนี่เห็นไหมครับ รอยปริแยก เราก็จะเห็นสังเกตว่าด้านข้าง ด้านข้างเขาก็จะไม่ไม่เป็นคมสันเลยทีเดียวนะ ข้างๆเขาก็จะมนๆทื่อๆเห็นไหมเพื่อนสมาชิกเนี่ย มนๆทื่อๆอย่างนี้แหละนะพระสมเด็จ เดี๋ยวเราจะเอาเข้ากล้องขยายใกล้ๆแล้วก็ไปดูกันนะเพื่อนสมาชิก พระแท้เราเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องต้องขายได้นะเพื่อนสมาชิก พระแท้นี่ขายไม่ได้มีเยอะแยะนะเพราะว่าตลาดเขาไม่ต้องการผู้คนเขาไม่รู้จัก การที่จะเปลี่ยนมือง่ายๆเปลี่ยนมือคล่องๆเป็นหลักล้านเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จักนะ ในแวดวงอันนี้เขารู้จักกันดีนะเพื่อนสมาชิกเราศึกษาพระสมเด็จเราก็ ศึกษาเพื่อที่จะหวังพุทธคุณครอบครองนะ เนี่ยเราไปดูกันนะครับองค์นี้ ถ้าเราเห็นอย่างนี้เราก็จะรู้แล้วก็เข้าใจนะเพื่อนสมาชิก แล้วก็จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้เราได้ศึกษา นะ นี่เราดูองค์นี้นะ ที่พ่อใหญ่มหาบอกว่า เป็นก้อนมวลสารที่หลุดออกไปนะเพื่อนสมาชิกตรงนี้นะครับ ใหญ่ใหญ่เม็ดใหญ่มากนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย หลุดออกไปเลยนะ เราจะเห็นเป็นคราบนะ เรียกว่าคราบน้ำมันตังอิวนะเพื่อนๆนี่ ช้ำๆนี่นะ นี่คือลักลักดำแล้วก็ลง ลักทองคำไว้นะปิดทองลักทองคำไว้ เรา จุดนี้ พ่อใหญ่มหาเห็นท่านหลุดมาก่อนที่จะนำมานะเพื่อนสมาชิกนี่ เป็นหลุมใหญ่มากนะเหมือนหลุมอุกกาบาตเลยนะนี่ เป็นหลุมที่มวลสารท่านหลุดออกไป เพื่อนสมาชิกดู ดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆนะเนี่ยพระพักตร์นี่เป็นเหมือน เป็นเหมือนรูปไข่นะ เป็นวงรีมีพระสอเรือนราง นี่คือลักดำเราเห็นนี่คือเม็ด เรียกว่าเม็ดกรวดเม็ดดำเม็ดเทานะ แล้วก็เพื่อนสมาชิกดูขอบข้างเขานะ ย่นหดเห็นไหมนี่ย่นหด แล้วเราดูเลยนะ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูใกล้ๆนะครับ เราเห็นเม็ดแดงไหมครับนี่เม็ดแดง นี่คือ เม็ดแดง นี่คือเม็ดพระธาตุ เราจะเห็น เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเห็นไหมนี่ นี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนสมาชิก นี่คราบน้ำมันตังอิ้ว วงนี้คลาสสิกมากนะ วงขาวงาช้าง เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ เมื่อลักหลุดออกไปนี่ขาวขาวนี่คล้ายกับ ผงแป้งโรยพิมพ์เลยนะ ขึ้น เอา สำลีชุบน้ำมาชิดออกท่านก็หลุด ออกไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะนี่ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดู เนี่ยดูเม็ดหยกเม็ดนี้เห็นไหมครับนี่ งดงามมากนะ ซึ่งผ้าปลอมผ้าเจ๊ผ้าโรงงานเนี่ยเขาจะออกมาในโทนสีเดียวกัน จะไม่มีลักษณะเหมือนอย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้สวยงามมากนะ เพื่อนสมาชิกดู เห็นไหมครับนี่ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆฝ้าขาวเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ ร่องรอย ม้วนยุบย่นหดเนี่ยก้อนผงพุทธคุณอยู่ด้านในเลยนะ เนี่ยด้านในองค์พระเลยนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับ นี่ เม็ดนี้ถือว่าเป็นเม็ดพระธาตุเลยนะ สวยงาม เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูพระพักตร์ท่านนะ หาดูหาชมยากนะ พระสมเด็จที่มีพระพักตร์สวยงามอย่างเงี้ย พระบ้านๆเรานะ ดูยังไงก็ เป็นธรรมชาติ แล้วรักนะรักเก่ารักโบราณเขาจะไม่เรียกติงนะ เพื่อนสมาชิกนี่ นี่ก็จะมีรอยยุบรอยย่น รอยหด ขึ้นเป็นจุดๆนะ นี่คือ พระอุระนะ คือหน้าอกท่านเลยครับเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูก้อนมวลสารก้อนนี้นะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเป็นเม็ดเม็ดเป็นก้อนๆเป็นไตๆอ่ะนี่แหละครับ โอ้โหดูแล้วคลาสสิกมากนะ แล้วก็ดูด้านในเนื้อที่แตกออกนะเนี่ยเพื่อนสมาชิก เนี่ยแตกออกแล้วก็มีลาดำลักดำขึ้นเกลอะกระเต็มไปหมดนะ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ ก้อนมวลสารหลุดออกไปก็จะมีลักดำลาดำ ขึ้นมา ซึ่งเขาได้ความอับความชื้นจากคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ นี่คือด้านหน้า เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูซุ้มระฆังสิครับ พระปลอมพระเจพระโรงงานไม่มีนะครับอย่างเงี้ยนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วนะ นี่เขาก็จะฉ่ำนวลอยู่อย่างเงี้ยนะ เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำครบนะ นี่คือซุ้มระฆัง เนี่ยฐานหมอนรองสิงห์เพื่อนสมาชิกดูนะครับ เนี่ยดูฐานหมอนรองสิงห์ก็จะมีร่องรอย เป็นเม็ดๆเป็นจุดๆเป็นก้อนๆนะครับนี่ โอ้ งดงามนะ งดงามแล้วเรามาดูด้าน ด้านหลังกันนะ ดูหน้าแล้วมาดูหลังนี่ เป็นจุดๆนะ เราจะเห็นหินศิลาสกุลหรือว่า เหล็กไหลไฟดำนะเนี่ย เราก็จะเห็นความฉ่ำ เม็ดพระธาตุเกิดขึ้นเป็นจุดๆเป็นหย่อมๆตามขอบเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ หาดูยากนะเพื่อนสมาชิก ลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ รอย รอยปูไต นะ รอยปูไตเนี่ยเม็ดพระธาตุแล้วก็ก้อนผงพุทธคุณเนี่ยที่พระมหาชี้ ชี้ตรงนี้คือเม็ดพระธาตุนะครับอันนี้ก้อน ก้อนผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัตมังผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหนะครับ งดงามมากเลยนะ สวย หาที่ติไม่ได้นะครับเนี่ย ดูเนื้อดู รอยหนอนด้นนะ เป็นเม็ดเล็กๆเหมือนปลายเข็มจิกลงนะ รูเล็กรูใหญ่รูน้อยนะ เพื่อนสมาชิกเห็นด้านหลังแล้วก็มาดู มาดูด้านด้านข้างกันนะ นี่ด้านข้างเห็นไหมครับ เห็นเม็ดแดงไหมครับ พระสมกอกำแพงนี่ ทั้งสองเม็ดเลยนะ พระสมกอกำแพง อันนี้คือลักดำลักโบราณเห็นไหมครับ เป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆจุดๆเกิดขึ้นนี่ นี่คือข้าวขาวเนี่ย เป็นหินนะเพื่อนสมาชิกหินศิลาที่คุณแหละครับแต่ว่า พ่อใหญ่มหาจะเรียกว่า เม็ดพระธาตุนะครับ ขึ้น เนี่ยเห็นไหมครับ เม็ดพระธาตุ เพื่อนสมาชิกดู ดู ดูคราบน้ำมันตังอิ้วนะนี่ สวยงามเราดูทุกมุมนะครับ อันนี้เห็นชัดเลยเห็นไหมเพื่อนสมาชิกนี่โอ้โหเม็ดแดง พระสมกอกำแพงพระยาศรีแจมบอกว่ามีกูแล้วมึงไม่จนนะครับนี่ แล้วเพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะครับเม็ดพระธาตุนะ สวยงามมากเม็ดนี้นะครับ สวยงาม อันนี้คือ พระสมกอกำแพงนะครับ ลักดำนี่หลุดออกไปแบบธรรมชาติจึงสวยงามแบบนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ